เก็บเลยถ้ากินได้
เออไม่ได้มายิ่งนานก็ไม่คุ้มค่ามันมันเก็บนี่อย่างเดียว
คุ้มกันมัน
ผมเก็บตอนนี้
นี่ ลูกครบเหรอ
ตะกรุบ
ตะครบ
นี่ตะกรุบย่อย
เดี๋ยวมันน่าไม่หอ
ตะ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 กรุบย่อย
มันมันมีเม็ดไหมอ่ะ
นี่พันพัน
มีเม็ดมีเม็ด
พันใหญ่ หน้าไม่หอไม่ข้าวหอมันน้อยเลย
นี่ตะ ตะตะกรุบย่อยตะกรุบย่อยตะกรุบย่อยตะตะกรุบเล็ก
นั่นไหมอะนั่นไหมแกอ๋อ
นี่ไง ลูกดำๆเนี่ย
ไอ้น้องนี่นี่นี่
ไม่จ่าย
นั่นไหมอะไม่ใหญ่เฮ็ดใบแรง
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย
ใหญ่แล้วปีว่าชาย
อืมฝาด
เออมันควาด มันต้องให้มันต้องให้ถูก
นี่ นี่ ไม่ใจเปรือนี่แม่
จะให้ผมเหรอ
นี่ได้ใบเหมือนเพียเป็นไหม
นี่แหละอีสานเรียกบักเบน
นี่อะ มันอยู่กันไหนได้
บักเบน
มันมันอยู่กันไหนได้เดี๋ยว
ใช่
บีสานก็มีนะ
มี นี่แบบนี้แหละ แต่ว่ามัน
นี่เขาเรียกมังคุดปะเอ้ย
มันก็ฝาด
นี่พี่ดำนี่โลนี่วาดเทียบเลยพี่ดำวาดวาดเลยวาดเลยนี่วาดเลย
กินไปได้โล นี่รถใช่ไหม
ฮะไม่รุ่น
อ่ะ
ติดวาดเลย
นี่อ่ะ
นั่นลงกินเลยลงลง
เดี๋ยวเดี๋ยวตื้อรุงรังเลยตุ้งตุ้ง
ลงลงกินเลยกินเลย วาดเทียบเลย
ติดต่อตุ้งไม้เลย
ลงกินเลยวาดเทียบเลยลงไปเลย
เดี๋ยวไปไปอวดน้องออดว่านี่ผลไม้อ่ามาจากเมืองพระคือบันถึง
ฉันเล็งแล้วฉันบอกว่าเอ้ยเก็บผลไม้แปลกดีกว่า
ขนาดนี้ก็กินได้นะไม่ไม่กินนี่
อะไร มาบ้านเราเรา
ก็กินได้
เพราะว่ามันไม่ใช่มันนั่นมันมันมันล้นนี่
ไม่ใช่ลูกค้ากินวันนี้
ถึงมันอย่างนี้เลย
ไม่เพื่อวันลั่นก็มาแล้ว
นี่แหละ ชอบแบบนี้แหละ
ตะเกกวาด
นี่ลูกดำ
เราขุนเก้ต้องกินพุ่นไม้แบบนี้เนี่ยไม่กินยาก
อืมมัน
เอาว่าไอ้องุ่นไทยมัดคัดไทยมัดเก็ตนั่นบางนี้กลายไม่ได้อยู่
ๆไม่
ลงลงเพื่อ
เราเล็กโลรอยเลื่อนโล
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ลงลงเพื่อ
เหลืองเรื่องเอาเกี่ยวเกี่ยวๆอะของกิน
มัน มันเป็นสารเร่งยาเขา
นี่ก็ว่าไอ้มีท่านที่มีอยู่ในโลกมันโอ้ซึ่งเขาโจมตีว่ามันเป็นการติด
นี่ บักเบน บักเบนอีสาน
เออ แม่กาวมาค่ายก็ไม่เคยถือ
ที่นี่เรียกลูกตะครบ
ชาวบ้านมันต้าน
ลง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 เกี่ยว
โลยีเด้อเขาว่า
ลงลงเกี่ยว
โอ้เกี่ยวลูกตอนนี้หาเลย
โอ้
นี่ไม่แดงกับเกี่ยว
นี่พี่น้อง
ซึ่งก็อาวุธเล็กๆแล้วลูกเล็กๆเป็นพวงๆนั่นก็พันหนึ่งทีนี้ลูกใหญ่เกี่ยวใหญ่นั่นเลยมันก็ไม่กล้า
หุ้ย นี่ดีไม่หล่น
การที่ดังใกล้ยอดเลยแต่ว่านั่นเลยมันเสีย
อืมลูกนี้หวาน
เสียชื่อไปแล้ว
ถ้าโลดำว่านบีบีเนอร์แต่ถ้าไม่ดำมันนายขอตีเม็ดเลย
น่าบักเบนจริง ๆ ด้วย
ล็อกเป็น
เหรอ
ใช่
คุณรู้ได้ไง
อ้าวบักเบนอีสาน เนี่ย
ทีนี้ได้มีความรู้อีกกินไปกินมาจะพุงเว้ยทีนี้
อืม
ควาดจะพุงเลย
เม็ด เม็ดมันก็เหมือนกัน
ว่าจะปลูกด้วยข้าวมึง
อืม พี่น้อง
ไม่กินไปไปแต่ก็กินกล้วยมั่งสารพัดนะกินลูกครับ.
บักเบน